ดวงประจำสัปดาห์นะครับของคนที่เกิดวันอังคารนะครับประจำวันที่ 7 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2564 สัปดาห์นี้คนที่เกิดวันอังคารน่าจะปล่อยวางเรื่องต่างๆได้มากขึ้น มีสติปัญญา สติสัมปชัญญะ มีความคิดอ่านที่ดี รู้ว่าอะไรควรปล่อยวาง รู้วาระว่าจะจัดการเรื่องต่างๆอย่างไร รวมไปถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในออฟฟิศในโรงงาน มันพอจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าของลงมาดู มาจัดระเบียบ จัดระบบช่วยแก้ไขปัญหาที่ผ่านๆมาให้พ้นไปเสียทีนะครับ นั่นหมายถึงคุณอาจจะต้องวุ่นวายทำรายงาน หรือต้องไปช่วยเหลือใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงานของคุณด้วย แต่จะเป็นเรื่องดี เพราะจะทำให้โอกาสต่างๆของคุณเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น หรือ เป็นสัปดาห์ที่คุณต้องไปอบรมถ่ายทอดวิชาความรู้สอนงานให้ผู้อื่น เป็นผู้ที่เป็นทั้งผู้รับหรือว่าผู้ให้ความรู้ก็ได้เนาะมันเกี่ยวข้องกับการศึกษาด้วยไพ่ใบนี้นะครับ คนที่เป็นเจ้านายก็อย่างที่บอกว่าจะเป็นช่วงที่ต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาหรือวางแนวทางอนาคตให้กับลูกน้อง หรือได้เจอ นะครับโอกาสที่จะได้เจอลูกค้าเจ้าใหญ่ๆเข้ามาด้วย แม้จะยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมในบางเรื่องชัดเจนมากนัก นะครับแต่ว่าก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามา ส่วนเรื่องของการเงิน คนที่ทำงานฟรีแลนซ์รับงานเป็นชิ้นๆ มีโอกาสได้งานเข้ามาอย่างสมน้ำสมเนื้อ คนทำธุรกิจส่วนตัวจะเป็นช่วงที่ท่านหาทางวางแผนจัดสรรรายรับรายจ่ายใหม่ และท่านจะทำได้ดีด้วยนะครับ จะพบว่ามีโอกาสมีอะไรดีๆซ่อนอยู่ในบัญชีการเงิน หรือได้คุยโอกาสทางการเงินกับคนเก่งๆไปด้วยนะครับ ก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเงินของท่านนะครับ ก็น่าจะดีทีเดียวนะครับ ท่านที่เป็นมนุษย์เงินเดือน หากอยากจะลงทุนทำอะไรในสัปดาห์นี้ ก็ ทำเลย บางท่านอาจจะขอเจรจาขอขึ้นค่าแรง ทำอะไรก็ได้นะครับ สัปดาห์นี้ ทำไปเลยนะครับ ส่วนเรื่องของความรัก เรื่องของความรักอยากจะ ถอนหายใจเป็นภาษาเปรู คนที่มีคู่เนี่ยจู่ๆเนี่ยมันจะรู้สึกแบบ ระแคะระคายคนใกล้ตัวขึ้นมา สงสัยเหมือนจะแบบเห็นความผิดปกติอะไรสักอย่างหนึ่งของคนรักคู่รักนะครับ สัปดาห์นี้จึงต้องเป็นช่วงที่เอาใจใส่คนรักให้มากๆ ถามความรู้สารทุกข์สุขดิบ ถามอะไรก็คุยชวนคุยทวนอะไรเข้าไปนะครับ เรียนรู้ชีวิตเข้าไปนะครับ ไปรับไปส่งแสดงตัวว่าเป็นเจ้าข้าวเจ้าของแฟนบ้างก็ดีนะครับ เรื่องใจของตัวเองเนี่ยนะครับ บางรายนะ เรื่องใจของตัวเองก็ต้องระวังโดยเฉพาะท่านที่มีปัญหาครอบครัว แต่ก่อนเก่าอยู่แล้ว แล้วเผลอตัวเผลอใจไปเปิดโอกาสสบช่องให้ แอบคุยกับคนอื่น นะครับ มันจะมีโอกาสเนี่ย ใจของท่านเนี่ยจะปล่อยปละให้พาตัวเองไปสู่สถานการณ์ที่เรียกว่า ลักกินขโมยกินกันได้นะครับ อะไรที่คนมีคู่จำเป็นต้องฝืนความรู้สึกตัวเองบ้างก็ต้องทำนะครับ เพื่อให้หนักเนี่ยมันกลายเป็นเบา นะครับเนาะระวังจิตระวังใจตัวเองด้วยไม่ใช่แค่ ระวังเพราะบางคนเนี่ยคนวันอังคารบางคนมันจะมีความเจ้าชู้อยู่ในตัว บางคนมันก็ มีคู่อยู่แล้วอ่ะมันจะไปเผลอ เอาปัญหาลักกินขโมยกินหรือว่าแอบกินแอบเจอกับกิ๊กอย่างเงี้ยได้ก็ต้องระวังใจตัวเองเตือนอย่างนี้นะ ส่วนคนโสดมาดูคนโสดกันบ้างส่วนคนโสดอยากจะรักใคร อยากจะชอบใครผมแนะนำว่าสัปดาห์นี้ให้ทดลองใช้วิธีใช้แม่สื่อแม่ ใช้แม่สื่อแม่ชักดูลิ้นพันกัน ค่อยๆหรือแบบใช้วิธีแบบค่อยๆซึมซับเข้าไปอย่าให้อีกฝั่งรู้ตัวค่อยๆซึมเข้าไปนะครับไปอยู่กับเขาทุกเรื่องทุกราว ทีนี้ ถ้ามองในแง่ของสถานการณ์ คุณอาจจะตกอยู่ในสภาวะความรักที่มันรู้สึกดีแต่เปิดเผยความรู้สึกไม่ได้ ได้แต่แอบห่วงใยแอบคุยแอบเจอเนาะ เท่านี้สำหรับคนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้ก็ขอให้โชคดีทุกท่านครับ
ฟังดวงประจำสัปดาห์จบแล้ว หมอมิ้นอยากจะรบกวนทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามนะใครที่ใจดีกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้
ครับ
หมอมิ้นอัพคลิปอะไร อัพดวงประจำสัปดาห์ จะได้กดเข้ามาฟังกันได้ทันทีนะครับ